กลยุทธ์ยอดจองบ้านรัวๆนะครับ ก็วันนี้มาแชร์เทคนิคนะครับ กลยุทธ์ยอดจองบ้านรัวๆนะครับทำยังไงให้ลูกค้ามาจองบ้านแบบ รัวๆเลยนะครับ แบบสร้างอยู่แล้วลูกค้ามาจองอะไรเงี้ยจองง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เทคนิคที่ผมใช้นะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะ ของผมก็เฟสสองเนี่ยห้าหลังนะครับ เฟสสองสร้างห้าหลังนะ ก็มีลูกค้าจองอยู่สี่หลังนะครับ มีอยู่หลังหนึ่งที่ว่างอยู่นะ นะครับ ก็จะเริ่มยังไงดีนะครับ <laughs> อย่างแรกเลยนะ ก็คือต้องสำรวจตลาดมาให้ดีก่อนนะครับ สำรวจตลาดมาให้ดีเรื่อง location เรื่องราคาเนี่ยสำคัญเลยนะนะครับ ก็ราคาต้องไม่แพงเกินไปนะครับ ต้องสู้คู่แข่งให้ได้นะครับ อ่า ถ้าคู่แข่ง location ดีกว่าเรานะครับ เราก็ต้องถ้า location เราน้อยด้อยกว่าคู่แข่งนะครับ เราก็ต้องเอาอันอื่นไปเสริมนะครับ เช่น เราให้ที่ดินเยอะกว่านะครับ ราคาเราถูกกว่านะครับ คุณภาพบ้านเราดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ย ของผมก็ location อาจจะพอๆกับคู่แข่งเป็นบางโครงการอาจจะด้อยกว่านะครับ แล้วที่ดินผมก็ไม่เยอะด้วยนะนะครับ เฟสสองอ่ะ สี่สิบหกจุดห้า ตารางวาเองนะครับ ที่ดินก็ค่อนข้างน้อยกว่าคู่แข่งนะครับ ที่ดินน้อยกว่า location อาจจะพอกันบางคู่บางบางพื้นที่คู่แข่งอาจจะดีกว่า แต่ว่าผมขายถูกกว่าครับ อ่า บ้านข้างหลังผมเนี่ยนี่คือหลังบ้านนะนะครับ หน้าบ้านเขาทำถนนอยู่นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยผมขายสองสองเก้านะครับ ส่วนใหญ่คู่แข่ง ถ้าห้าสิบวานะห้าสิบวาสามนอนสองน้ำเท่ากันเนี่ยจะก็จะขายอยู่ที่สองสี่เก้านะครับ ขั้นต่ำเลยสองสี่เก้าสองห้าเก้าอ่ะผมก็ขายถูกกว่าเพราะว่าที่ดินผมน้อยนะครับ ที่ดินผมสี่สิบหกจุดห้าตารางวาเองนะครับ แล้วก็ ชูโรงหลักๆเลยนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง ผมชอบ ลงคอนเทนต์นะครับ เรื่องบ้านนะครับ บ้านคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ จะลงคอนเทนต์บ่อยๆ ลงในเพจส่วนตัว ไม่ใช่เพจส่วนตัวเพจขายบ้านเรานี่แหละนะครับ เพจขายบ้านชื่อเพจ The Win Home นะครับ ลองไปศึกษากันได้นะนะครับ ก็จะลงไว้บ่อยๆ เช่นเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยวันนี้เทเสานะครับ ก็จะลงตอกเสาเข็มก็ใช้เสาเข็มใหญ่ลึก ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ตัวบ้านใช้อิฐมอญแดงนะครับ ส่วนคู่แข่งส่วนใหญ่ใช้อิฐมวลเบากันนะครับ อ่าเราใช้อิฐมอญแดงนะครับ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยเราค่อนข้างใช้ของดีหน่อยนะครับ เราอัปเดตบ่อยๆนะครับ เราต้องอัปเดตนะ ไม่งั้นลูกค้าไม่รู้นะครับ อ่าเราก็อัปเดตบ่อยๆ งานฉาบ งานก่องานอะไรพวกเนี้ย และอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือผมให้รั้วสูงครับ รั้วรั้วบ้านนะนะนะครับ รั้วบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครให้สูงเท่าผมนะครับ ของผมสูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับ ก็คือเรายืนในบ้านนะ ยืนหมายถึงว่ายืนในพื้นลงรถพื้นนอกบ้านรอบบ้านนะครับ คือเราจะมองเพื่อนบ้านไม่เห็นนะแล้วเพื่อนบ้านก็จะมองเราไม่เห็นนะครับ ก็คือผมขายความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เวลาลูกค้ามาดูมาอะไรเงี้ย เราก็จะโปรโมทได้นะครับว่าอ่ารั้วบ้านผมให้รั้วสูงนะนะครับ ส่วนใหญ่จะให้เตี้ยกันนะครับ ส่วนใหญ่จะให้ถึงประมาณแค่คออะไรเงี้ย นะครับ ผมว่า ในความคิดเห็นส่วนตัวชอบเป็นความชอบความส่วนตัวนะครับ ไม่อยากยิ้มให้ข้างบ้าน <laughs> นะครับบางทีเราทำล้างรถรดน้ำต้นไม้รอบบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่อยากเห็นเพื่อนบ้านอะนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวก็เลยทำแบบนี้แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือกดเข็มลงรถด้วยนะครับลงรถส่วนใหญ่คู่แข่งก็ไม่ค่อยกดเข็มเท่าไหร่นะครับผมก็กดนะ กดเข็มลงรถให้เพราะว่าสมุทรสงครามเนี่ยเป็นดินนิ่มนะครับก็ชอบทรุดนะครับชอบทรุดนะ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับก็ ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายนะครับตัดสินใจจองง่ายนะครับมีหลังที่หลุดจองเนี่ยคือหลังใหญ่นะครับราคาแพงนะสองเจ็ดห้า <laughs> ก็เลยยังไม่ค่อยมีลูกค้าจองแต่ว่ายังไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่นะเรื่อยๆนะครับเราเน้นหลังถูกๆนะให้ขายให้หมดนะครับเหมือนกับว่า หลังราคาถูกๆหน่อยให้ขายให้หมดนะครับหลังหลังแพงๆหลังๆเนี่ยเอาไว้ให้ เสร็จหมดแล้วคนเข้ามาอยู่เนี่ยเดี๋ยวคนก็จะสนใจนะครับ ประมาณนี้นะครับเทคนิคของผมที่ใช้ ทำให้ลูกค้ามาจองบ้านง่ายแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเปิดปุ๊บมาจองกันเต็มเลยก็ไม่ใช่นะนะครับก็ เฟสสองเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่เปิดตัวนะ นะครับตั้งแต่เปิดให้จองเนี่ยก็ใช้เวลาจองเนี่ย ประมาณ สามสี่ เดือนเหมือนกันนะกว่าจะจองเต็มอะนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาจะซื้อบ้านแต่ละหลังเนี่ย เขาก็เลือกนะครับเขาก็ดูเยอะนะครับดูเรื่องราคาดูเรื่อง location นะครับดูเรื่องคุณภาพ อ่านะครับ ประมาณนี้แล้วผมก็ อาจจะเรื่องรับเงินจองไม่เยอะด้วยนะครับรับเงินจอง ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แต่ว่าไม่ได้จองมั่วนะนะครับ ก่อนจะจองเนี่ยก็เช็คเครดิตลูกค้าทุกคนนะครับ ก็ถ้าเช็คเครดิตลูกค้าแล้วผ่านถึงจะรับจองนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ยึดติดไม่เหมือนกับว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจไม่พอใจตัวบ้านไม่พอใจเรานะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเปลี่ยนใจเอาโครงการอื่นแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็คืนเงินจองให้ก็บอกลูกค้าตรงๆอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคลูกค้าจองบ้านรัวๆนะครับคือจองตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จนะครับเวลาเสร็จแล้วเราจะได้โอนได้เลยนะครับประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นห้าแล้วนะนะครับเรียนวันที่สี่ถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับเดือนหน้านะครับก็สอนทุกเทคนิคนะครับบอกทุกเทคนิคนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสร้างบ้านขายนะครับ แนะนำคอร์สนี้เลยครับเป็นคอร์สสอนสดนะครับสอนสดห้าวันนะวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับสอนสดเรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์สอนในกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับวันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับห้าวันเต็มนะราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับบอกทุกเทคนิคนะครับใครไม่มีทุนนะครับก็เริ่มได้นะครับบอกเทคนิคนะครับวิธีจับเสือมือเปล่าทำยังไงมีทุนก็โอเคครับเริ่มง่ายหน่อยนะครับวิเคราะห์ตลาดสำรวจตลาดวิธีการก่อสร้างต่างๆนะครับก็สอนทุกเทคนิคทุกขั้นตอนนะครับสงสัยตรงไหนนะครับโทรมาถามได้โดยตรงเลยนะครับผมเป็นคนคุยเองนะครับโทรมาปรึกษาโทรมาถามได้นะครับเป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับใครสนใจเรียนรีบทักไลน์มาเลยครับ